สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาต่อผ้าไหมนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์อีก อี พี ที่สองนะทุกคน เมื่อกี้เราเข้าร้านกุยไฮนะคะ เป็นผ้าเพ้นลายนะคะ สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูผ้าไหมต่อนะคะทุกคน อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปร้าน ร้าน เอ่อ แปมนะคะ ร้านคุณแปมนะ เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่าไป ผ้าไหมชมผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้เดินชมนะคะ ไม่แค่เจาะ เดี๋ยวเราจะเจาะผ้าไหมลายแปลกๆสวยนะ สวยทุกสีทุกลายค่ะ โอ้ วันนี้อาแม่เพลินจัดเต็มร้านเลยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะโอ้ เอาพลงผาไม้ตัวนี้ เต็มร้านเลย นะทุกคน วันนี้แม่เพลินจารัตตัดเต็มเลยนะทุกคนนี้นี่ร้านผ้าไหมเพลินจารัตนะคะแม่เพลินจารัตนะทั้งผ้าไหมทั้งผ้าพันคอเต็มเลยนะคะทุกคน ล็อก ศูนย์สองเก้าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ร้านแม่เพลินจารัตนางเพลินจารัตแปดสิบสี่หมู่ยี่สิบตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ศูนย์หกสี่ หกเก้าเจ็ด แปดสามเจ็ดศูนย์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เอฟ ซี มุมทางทิศเหนือล็อกศูนย์สองเก้านะคะ ของแม่เพลินจารัตนะคะอยู่มุมนี้นะคะทุกคน โอ้โหวันนี้จัดเต็มเลย นะคะ มีสีเคมีสีธรรมชาติ ให้เลือกมากมายเลยนะคะอันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ ถ้าธรรมชาตินะคะ ผ้ายกดอก ฉัตรใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราพาดูร้านแม่เพลินจารัตก่อนนะคะฝั่งนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวดูร้านก่อน อันนี้สีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาติหลากหลายเลย ฝั่งนี้ธรรมศาสตร์มาได้เนาะ อันนี้ก็คามธรรมชาติค่ะทุกคน ธรรมชาติอยู่จุดนี้นะคะเนี่ย สวยงามมากเลย อันนี้เป็นลาย หนูลายอย่างนี่หูบอลูก พระอาทิตย์ วาสิวาคือลายดวงตา <laughs> เนาะลายพระอาทิตย์สวยนะทุกคนสีครามค่ะทุกคนนี่ของแม่เพลินจารัตนะอ่ะเดี๋ยวเราลงร้านแม่เพลินก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปที่อื่น นะทุกคน อันนี้เป็นผ้าคราม ลายตาพระอาทิตย์สวยมากเลย เอาให้ดูนะคะ เนี่ย ผ้าคราม จะเป็นผ้าครามนะคะทุกคนผ้าคราม ลายเล็กๆก็มีค่ะผ้าคราม กิ่งจักบาทนี่ละ สามพันห้าร้อยบาทนะทุกคน ลายธรรมชาติสามพันห้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นลายอะไร สวย อืมธรรมชาตินะคะทุกคนเป็นผ้าคราม นะคะ สวยงามมากเลย วันนี้วันนี้ ที่แรกว่าจะไปอื่นไม่เอาเพราะว่าร้านแม่เพลินจัดเต็มมากกว่านี้นะอ่ะรอ นักท่องเที่ยวนะคะรอผู้ซื้อเยอะเลยนะคะทุกคนจัดให้เต็มร้านเลยวันนี้ตั้งแต่เอ่อ ผ้าครามนะคะผ้าคราม สวยๆเลยค่ะทุกคน สามพันห้าร้อย บาทอันนี้เหมือนกันบอกนุกเอง อันนี้ สามพันห้าร้อย เหมือนกัน สามพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติจาก ใบขี้เหล็กหรือเปล่า ใบยูคา
นี่สามพันห้าอันนี้สองสามพันอันนี้ก็สองพันห้าจ้ะ
อ๋ออันนี้สองพัน
สามพัน
สามพันอันนี้สามพันอันนี้ลายเล็บนะคะสามพันนะคะทุกคน โอ้สวยนะคะ นี่ อันนี้สามพันห้าสีธรรมชาติ คลั่งนะ คลั่งมันก็จะเป็นนวลๆแบบนี้ออก earth tone นะทุกคน earth tone สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากเลย นะคะ นี่นะคะร้านแม่เพลินจารัตจัดเต็มเลยวันนี้ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะคะทุกคน สวยไหมคะ นี่เป็นลายตีนช้างอันนี้โฮนะคะ โฮกับหลัง อืม พระโหนตีนช้าง สวยจริงๆยกดอกลูกแก้วค่ะทุกคน นี่นะคะ มาทุกคน เมื่อกี้มันจะบังหน้าแอดมินนิดนึง สวยค่ะสวย อันนี้จะเป็นสีเคมี
เราโมบ้านตี
สวยสวยมากเลย ใครชอบลายใหญ่ๆเล็กๆนะคะทุกคนลายเล็กๆลายใหญ่ๆก็ได้เลยนะคะ นี่จัดมาเต็มสีเคมีสีธรรมชาติหลากหลายเลย ของคุณแม่เพลินชารัตอยู่ล็อกที่เหนือนะคะทุกคนเนาะ ฝั่งที่เหนือมาก็จะเห็นมุมร้านใหญ่ๆเลยล็อกศูนย์สองเก้านะคะล็อกศูนย์สองเก้า นะคะโทร ติดต่อเบอร์ โทรติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะคะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์หก เก้าเจ็ดแปดสาม เอ้ยศูนย์หกสี่หกเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์นะคะศูนย์หกสี่หกเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์นะคะเอาแคป เบอร์โทรนะคะทุกคนนี่ ร้านแม่เพลินจารัตตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์จำหน่ายผ้าไหมหลากหลายในราคาส่งนะก็ถ้าชอบท่านจะมาเลือกผ้าแต่งงาน ในงานมงคลนะคะนี่งานไหว้ต่างๆมีให้เลือกมากมายเลยมีให้เลือกหมดเลยนะคะทุกคน ถ้าท่านสนใจนะคะตั้งแต่ลาย สีเป็นสี ธรรมชาตินะคะ นี่ผ้าลายตะขออยู่ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า กระเป๋านะคะ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลายพิมพ์เล็กนะลายพิมพ์เหมือนเหมือนผ้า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 สิ้นนะ ลายผ้าสิ้นนะคะ เหมือนที่อยู่ในตลาดนะคะ นี่เล็กๆนะคะ สวยงามมากอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจาก เออขาวก็จะมีผสมกันนะคะผ้าไหมจะมาจาก ทุกสารสารสารทิศเลยนะคะ แหล่งรวมผ้าไหมก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ เยอะเลยวันนี้นะคะมามีให้เลือกมากมายเลย สนใจก็ ผ้าไหมแม่เพลินจารัตนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อืม
ตัวนี้สโลงไหมคะ เป็น ผ้าตัด เป็นทั้งขันด้วยนะก็เป็นสโลง อันนี้ก็สโลงผืนเดียวสองผืนสอง สองผืนนะคะ สองผืน
อืม ลืม โอ้ย แอดมินลืมเปิดกล้องแหม <laughs> พูดตั้งนานลืมเปิดกล้องยาย เออ ค่ะนะทุกคน
คือเขาทำมา
ถ้าสนใจนะคะก็มาเลือกได้เลยนะคะจะเป็นผ้าลายช้างลายสดๆลาย
ตัดแยกได้ค่ะก็จะมี
แบบ อืม
รอยตัดอยู่ค่ะ จ้ะต่อผืนนะคะอันนี้อันนี้สองผืนสองผืนก็สองพันเก้า
อืม โอ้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 
ต่อผืนค่ะ
อืม นี่นะคะทุกคน น้องเขาลายนี้เหรอ
รอปะรอ
แล้วโอ้
ตัวนี้ผืนเดียวแล้วใช่ไหม จ้ะผืนเดียวค่ะ ถ้าแบบนี้ก็แบ่งได้ค่ะนั่นก็แบ่งได้จ้ะแบ่งได้ อันนี้ก็จะสดแล้วนะคะ
นะคะ ทั้งผ้าพันคอทั้งกระเป๋าวันนี้จัดมาเต็มเลยในร้านแม่เพลินจารัตตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะท่านก็มาเลือกซื้อได้เลยทุกๆวันเสาร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินชมผ้าไหมนะคะของแม่เพลินจารัตนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจ ในผ้าไหมสวยๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณร้านแม่เพลินจารัตด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะโชคดีทุกมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ